ข้างนอกดีกว่าเป็นตัว
เฮ้ยพี่โก้มันไม่ได้
ยังเป็นอยู่ไหม
งูทางมะพร้าวมันเป็นอยู่เลยแต่ว่าติดหนึบอะ
อ๋อ
มันมี
อ๋อเป็นงูเท้าเท้าใช่ไหม
ครับ
ตรงทางมะพร้าวเป็นเนี่ย เหยียบถุงพี่เขา แต่เราก็หยิบถุงนี้มาให้ กะว่าจะใส่
ครับ
ไม่ใส่หนู ก็จะมี จริง โอ้โห
มันกี่เป็นตัวใช่ป่ะ
อียา
ที่ตัวเลย มันมีหนูตายติดอยู่ด้วยเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเหมือนหนูนั่นแหละ
ใช่ครับมันติดอยู่ไอ้มันมากินหนูอ่ะ
เออ
โอ้ตัวใหญ่ใช้ได้
ยาวอ่ะ
ว้าย
อยู่ในร้อนที่2 เมตรอ่ะ
ใส่
ใส่ลงเลย
เออเออ อ่า
เอากระสอบมาดีกว่าตุ้มมาจะแกะอย่างนี้ใช่ไหม ไปแกะก็เดี๋ยวนู่นน่ะนู่นน่ะอยู่แถวนี้อีกอ่ะ
เออ เออเดี๋ยวไป ใส่ถุงดำหรือว่าใส่ถุง
เอาถึงน้ำมาดีกว่าเข้าไปหาแกะเอาตรงข้างนอก
เอายังไงดีคะ
สรุปมันเป็นงูเท้าเท้า
ครับ
โอ้
ตัวขาวลายคอดำหางแดง
สะท้อนกันไหมคะ
อ๋อ
มีพิษไหมคะอย่างนี้
ไม่มีฮะเป็น
มันจะมีลูกมาอยู่แถวนี้ไหมคะ
น่าจะไม่มีอะครับ ก็เป็นงูที่มาหากินธรรมดา
โอ้ โอ้
ก็ไปหาตังแกะเอาที่หลัง เดี๋ยวถ้าเราแกะตอนนี้นะมันก็ไปติดอยู่ในถุงอีก
ดึงได้ไหม
ตัวเราไปแกะข้างนอกแล้วปล่อยลงป่าไปดีกว่า
ใส่นี้นะ
ใส่ถุงดำไหม
ได้ ค่ะ
กุ้งอ่ะ
หัวไม่อยู่ตรงนั้นนะ
หัวอยู่ติดอยู่กับกาวเลยหัว
จะเหม็นหนูนิดนึงก็ขอโทษ
ใส่ถุงดำแล้วก็ใส่กระสอบจริงๆนะ กุ้งใส่กระสอบเราแล้วผมก็ปล่อยที่หลัง
มัดก่อน
ตรงนั้นเราใส่กระสอบเลยใส่กระสอบแล้วมัด
นะ
ยก
ไป